สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ วันที่ยี่สิบแปดของเดือน เดือนสามเนาะใกล้สิหมดเดือนอีกสองสามมื้อนี้ มื้อนี้ก็อากาศดีดีๆอากาศ อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศาเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนไป เบิ่งนะเก็บเก็บภาพบรรยากาศทะเลเมืองอัง Anglet ให้ทุกคนเบิ่ง ออกจากอ่า ออกจากนี่ออกจากเมืองBiarritzนี่ไปประมาณห้าหลัก สี่ห้ากิโลเนี่ยเนาะ นี่กำลังออกไป มื้อนี้ก็เป็น มื้อแรกเนาะที่เปลี่ยน ที่เปลี่ยนโมงเนาะให้ ให้มันแจ้งไว้เนาะเพราะว่ามันเข้าฤดู ร้อนเป็นฤดูใบไม้ป่งกับมื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐนะที่เปลี่ยนโมงของ ฝรั่งเลยนะ อันนี้ก็บรรยากาศทางไป อันนี้ยังอยู่ในตัวเมืองBiarritzอยู่ กำลังออกไปนะ เก็บภาพบรรยากาศ ทิวทัศน์ทะเล มาลุ้นนำกันเนาะว่าสิมีคนหลายหรือคนน้อยเพราะว่ามื้อนี้ก็อากาศร้อนเป็นวันอาทิตย์อีกเนาะวันหยุดแน่
ก่อนจะไปฮอดแล้วก็เอาภาพงามๆตามตัวเมืองBiarritzเนาะ ให้ทุกคนได้รับชมนำกัน
ติดตามกันเด้อทุกคนกำลังออกไปนะ ฟ้าแดดดีอากาศ เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามโมงครึ่งนะ ปกติก็คันบ่เปลี่ยนโมงก็เป็นสองโมงครึ่ง ตอนบ่ายนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนโมงแล้วยับขึ้นไปแล้วก็เป็นสามโมงครึ่ง นี่ยังอยู่ในเมืองBiarritzอยู่นะ อันนี้ก็เส้นออกมาทะเล เส้นออกมาทะเล ของBiarritzอันนี้ ฟ้าสดใส ตอนนี้ก็ ขยับเข้ามาอยู่ที่ยี่สิบสี่องศาเนาะ เมื่อกี้เซาเซาเอ็ดวันนี้ขึ้นเซาสี่ละ อันนี้ก็สิเป็นร้านอาหารเนาะร้านอาหารที่เฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะ นี่ให้เบิ่งทุกคนได้เบิ่งอันนี้ทะเล Biarritz นี่กำลัง กำลังไปเมือง Anglet นะ นี่เนาะที่ว่ามาถ่าย ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ หอคอยของเมืองBiarritzอยู่นี่นะ ย่างลงไปนี่นะอันนี้เขาสิไป เมือง Anglet ลงมาอีกเส้นหนึ่งนะ ออกจากนี่ก็ประมาณ สามลักเนี่ยเนาะ กล้องสั้นๆในกับขอโทษขออภัยทุกคนเนาะ นี่นะ ทะเล คนออกมาหลาย อากาศดีอากาศร้อนนะนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาหลายแล้ว นักท่องเที่ยว อยู่ปารีสก็เข้ามาหลายแล้วนะ ก็มาฮอดแล้วนะ ย่างซอสกันเนาะ ย่างซอสกันไปทางนี้ กับทะเล Biarritz ตึก ช่วงปิดเมืองช่วงอันโควิดรอบสามนี่ก็ เมืองเสี่ยงมันก็จะเป็นเมืองอันของปารีสเนาะเขาเจ้าแบบให้ปิด ปิดเมืองที่เสี่ยงนะ ผู้เพิ่นผู้สูงอายุ ถึงเงินบำนาญแล้วมันก็หลั่งลงมาพี่หมด รถหลาย ป้าตัวหลายขนาดเลยปั่น เอาปั่นย่ำเดือนหกเลย อันนี้มันจะเป็นไส้หาดไส้หาดกว้างเลยนะ มาลุ้นน้ำกันว่าคนหลายสำใดนะเบิ่งรถก็งูละ รถติด วิ่งรอบ เอาภาพ ภาพบรรยากาศมาฝากให้ทุกคนเนาะให้น้องทุกคนได้ รับชมได้เบิ่งน้ำกัน ก่อนอื่นกับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งทานยังบ่ติดตามเนาะ ฝากกดติดตามให้เลยเด้อ ฝากซองน้อยๆเลยเด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ มาเนี่ยรถหลายขนาดเลย แท็กซี่มีบนจอดก่อนหาบนจอดก่อนนะ จอดรถกันเนาะพี่น้อง เห็นไหมอันนี้มันก็ หาบนจอดบ่เห็นเด้อพี่น้องอันนี้ขี่รถเลาะเนาะอันนี้ก็สิเชื่อมต่อเห็นบ่ เชื่อมต่อกับเมือง Biarritz เนี่ยนะ เสา เชื่อมต่อกันเลยนะ คนหลายแท้หลายว่า เนาะ นั่งในรถจนหาบนจอดบ่ได้เนาะ ขับรถมาแต่บนจอดว่าสิจอดอยู่พุ่นก็ได้ ของรักแล้วนี่ <laughs> โค้งมา หาบนจอดนะ อันนี้ก็สิ ของ อันนั้นสิเป็นของเมืองBiarritzเนาะไปเส้นนั้นเนาะ โค้งออกไปนะ นี่ก็ จอดรถได้แล้วเนาะเพื่อสิหาบนจอดรถได้ เออก็สิเป็นบอนอัน บริเวณ ตัวของเมืองBiarritzนะ นั่นนะเชื่อมต่อกันนะ ให้ทุกคนได้เบิ่ง เอาเนาะ อันนี้คือ ทะเลของ เมืองAngletเนาะ มัน คนหลายแท้หลายว่า มา ไป ก็ประมาณนี้นะ นั่นจะเป็นของเมือง เมืองBiarritzนะ ตัวให้ทุกคนเบิ่ง ย่างเลาะ ประมาณนี้นะ ย่างเชื่อมต่อกันได้ ริมทะเลก็ประมาณนี้ ตอนนี้ให้ทุกคน ได้เบิ่งอากาศ ทะเลมาให้ อันนี้มันมันใต้สุดนะ ประมาณนี้ คนหลายหลาย เราจะขึ้นเทิงหมดนะ ไปพุ่นนะ ไปเหนือพุ่นนะ บอนที่ว่าว่าสิจอดรถเมื่อกี้บ่ได้จอด เธอขึ้นหลาย <laughs> เอ้ยซะ เอ้ยซื้อแม็กซิ ก็จะประมาณนี้นะ คนหลายๆ
คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เพราะว่าคันสิสายโตไปก็คือมันสิยาวโพดเนาะ ขออนุญาตทุกคนไปเบิ่งติดตาม รับชมคลิป เอ็ม พี สองต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบายแล้วพ้อกันใหม่เด้อ